ว่ามันไม่กล้ามันแล้วแล้วแล้วน้องเบลค่อยจับมือเขาเอาของใส่เพราะรู้ว่าเขาไม่กล้าไม่กล้า
อื ม ฟิน เออ
เออเออเนาะ
ง่ายนะ เออ
แล้วก็แล้วก็มีมี moment ตรงเมื่อกี้นิดนึงแล้วค่อยมาต่อตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะสายตาสั้น
มาเลย
เออ พี่นาย
แว่นสองข้างแว่นสองข้างข้าง
เห็นดิ
บอกแล้วจริงๆอยากเล่น comedy
นี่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 เห็นยังเห็นไหม
เชื่อพี่เถอะ จริงๆจริงๆพ่ออยากเล่น
โอ้
comedy
ชัดเลย
ชัดเลย ไม่แฉะ แล้วพูดว่าอะไรนะ
นะ เพราะนั้น <laughs> เอาเอาเรื่องจับ
เนี่ย
อะไรนะ
มือสาวให้หลุดไปก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อด้วยเรื่องนี้
อ่าใช่ปึ๊บแล้วก็โห
ทำยังไง
ทำได้อย่างไรนี่ทำได้
อ่า
ภาพนี้ดูสมจริงมาก
อย่างไรนี่ ภาพสมจริงมาก
ภาพนี้สมจริงมาก
ภาพนี้สมจริงมาก แล้วก็
วาดได้อย่างไรใน
วาดได้อย่าง
วาดได้อย่างไรในในจี้อันเล็กจ้อยไม่ใช่ผ้าใบผืนใหญ่
จี้
นี่มันรูปถ่ายค่ะแต่ที่คุณหนู
อึกตึงเปลี่ยนเรื่องเลยนะ
ที่คุณว่า
เออ
เป็นรูปถ่ายเอ้ยเป็นรูปวาด
อ่า
เป็นรูปวาด